สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรเมอแรงง่ายๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่มีไข่ขาวเหลือเยอะๆ สามารถนำมาทำเมอแรงได้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ มาดูกันเลยโดยวิธีการทำเมอแรงนะคะ ก็ง่ายมากๆ มีแค่น้ำตาลแล้วก็ไข่ขาวนะคะ โดยเราใช้ไข่ขาวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ต่อน้ำตาล หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ต้นนะคะเราจะนำหม้อค่ะตั้งน้ำร้อน จากนั้นก็นำเอาชามนะคะ ถ้วยสแตนเลสที่มีไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลเนี่ยอยู่ จากนั้นนำไปตุ๋นนะคะ ก็คืออังกับไอน้ำร้อนนั่นเอง จนกระทั่งอุณหภูมิได้ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะโดยในระหว่างที่ตุ๋นนะคะ ก็พยายามเช็ค เอ่อ อุณหภูมินะคะ ให้ได้ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ พอครบอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ปิดแก๊สนำเอาหม้อขึ้นมานะคะนี่นะคะ จากนั้นเราก็นำไข่ขาวที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียสแล้วเนี่ย ไปตีต่อนะคะ จนขึ้นฟูค่ะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้ที่ความเร็วปานกลางนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่ม เอ่อ เป็นฟองหยาบๆค่ะเพื่อนๆสามารถใช้เครื่องตีไฟฟ้าที่ใช้มือถือเนี่ยได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องแบบนี้ ตอนแรกก็ตีด้วย ด้วยความเร็วปานกลางก่อนค่ะ จากนั้นก็ปรับเป็นความเร็วสูงเลยนะคะ แล้วก็ตีต่อจนกระทั่งเขาเป็นครีมฟูขึ้นมา จากนั้นพอได้ เอ่อ เขาตั้งยอดแล้วเนี่ย ก็ปรับเป็นความเร็วต่ำอีกประมาณหนึ่งนาที แล้วก็ทำการปิดค่ะนี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ คือเขามีความ เอ่อ อยู่ตัวแล้วก็ไม่เหลวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราบีบเนี่ย ถ้าเกิดเราทำให้เขายังเหลวอยู่ เวลาบีบก็จะเป็นทรงยากค่ะ จากนั้นก็นำมาใส่ที่บีบนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะผสมสีได้ตามที่ต้องการเลย จากนั้นก็มาใส่ถุงบีบค่ะ การผสมสีก็จะใช้เป็นสีเจลนะคะ จากนั้นเราจะนำเข้าไปอบที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะได้เมอแรงค์กรอบๆ อร่อยๆ มารับประทานแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนสามารถดัดแปลงเป็นรูปร่างอื่นๆได้เลยนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ